สวัสดีครับ วันนี้เราพามาขึ้นงานที่โกดังครับ
ข้าแข้งหันเป็นกาบ
ฝากติดตามกดติดตามเพจรถบรรทุก Thailand ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube
ฝากถึงเด้อให้มึงอาบแน่น้ำหัน
ขณะนี้วันนี้เราได้มาขึ้นงานที่โกดังครับเพื่อส่ง ตื่นเช้ามาอีกที นี้ตื่นมาอีกวันนึงครับลานจอดบ้านสจครับผม เตรียมตัววันนี้วิ่งตู้กันครับ วิ่งตู้ลงเรือครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบครับ บ้านเราใช้ฮีโน่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้รถของน้องชายครับบังบี ซีรีส์เจ็ดครับ นี่ผมเอง สภาพยังไม่ได้นอนนะครับ นี่ครับ น้องชายคนหล่อ บังบีครับนี่ไงบังบี รู้จักป่ะครับบังบีครับ พร้อมลุยตู้นะครับคืนนี้เจอกันได้ครับท่าเรือแหลมฉบัง
นี่เราไปไหนกัน
ได้นะครับ ไม่ยิงครับ ไม่ใช่คนดังครับ
นี่ไปไหนกัน
ท่าเรือครับโคตรหล่อหล่อจัดนะครับ
พร้อมลุยครับท่าเรือแหลมฉบัง
ลุยครับลุยคืนนี้ เจอทักได้นะครับ รับตู้เลยครับ นี่น้องชายแอบถ่ายให้ สวยครับ ถือว่าสวยค่อนข้างจะได้ นี่รถผมเองครับซีรีส์ห้า ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พลังซีรีส์ห้าครับ นี่ลงท่า ซี หนึ่ง ซี สองก่อนครับตู้แรก ตู้ยาว ลง ซี หนึ่ง ซี สอง อันนี้รอระหว่างรอลงตู้นะครับ เมื่อกี้เราไปท่าผิดครับ ตอนนี้กำลังรีบเลยครับกำลังรีบเลย เพื่อจะมานำไปรับอีกตู้หนึ่งครับวันนี้ต้องได้ร้อยสามสิบใบครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าจะทำได้กี่ตู้ยังไม่รู้เลย ดูครับ รีบมาแทบตายรีบมานอน นี้เรารับตู้ที่โกดังนะครับ โกดัง ไคลาคิโน่กดใจด้วยนะครับไคลาคิโน่นี่ครับสองคนพี่น้อง ตอนนี้เวลาตีสามกว่าๆแล้วครับ ได้คันละห้าเที่ยวแล้วคันละห้าเที่ยว เป็นคนชอบถ่ายรูปครับจะถ่ายรูปจะถ่ายวิดีโอก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับรถบ้านๆครับ ไม่รอแบบคนอื่นครับ แต่ก็ภูมิใจครับที่มีรถของตัวเองครับ ไม่รอครับไม่รอแต่รถตัวเองนะครับ นี่ครับ อันนี้เดินเซอร์ตู้ครับเจอ survey ตู้ก่อนก่อนลากออก นี่ตอนเวลาตีสามกว่าๆนะครับ นี่ถ่ายหน้ารถครับ นี่ครับ มันก็จะย้อนๆหน่อยครับพอดีผมเพิ่งหัดตัด ก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับในการทำคลิปครับก็อยากจะทำครับ ใจมันรักครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ตู้ที่หกครับ
ว่าแต่มึงทำงานอะไรเนี่ย
ก็ทำงานธุรกิจส่วนตัวฮะ
ทำอะไร
บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันไม่ส่วนตัว
ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันท่าเรือครับ